สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 27 ตุลาคม 2565 นะคะ ที่ท่าน FC เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นเลขสรุป เป็นสูตรของสาวดำนะคะ ทั้ง 3 ตัวและ 2 ตัวนะคะ สาวดำทำสูตรนี้มี 16 หาง เลข 3 ตัวมี 16 หางนะคะ ส่วนเลขบนล่างมี 12 หาง อันนี้เป็นสูตรของสาวดำเองนะคะ สาวดำลองทำดูว่ามันจะเข้าไหม งวดนี้เป็นงวดแรกนะ ถ้างวดนี้เข้าสาวดำก็จะงวดต่อไปก็จะทำให้อีกนะคะ ที่สูตร 3 ตัวมี 16 หาง แล้วก็ 12 ตัวบนล่าง ก็นี่ก็มี 12 ตัวนะคะ บนล่างเลข 2 ตัวนะคะ อันนั้นเลข 3 ตัวนั้นก็มีด้วยกัน 16 หางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เป็นงวดแรกนะคะ แคปเอาไว้เลยนะคะอันนี้เป็นเลขซองนะคะ นี่เป็นเลขซองนะคะ เป็นเลขขอโทษจ้ะ <laughs> เป็นเลขซอง 5,000 บาท ก็ให้กันมาเป็นเวลา 3 ปีนี้นะคะสำหรับ FC คงจะจำหน้าตาเลขซองที่ให้เป็นประจำมา 3 ปีแล้วได้นะคะถ้าชอบก็จัดเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ งวดนี้ปู่ย่าน่าจะให้เลขรางวัลอีกแล้วนะคะอันนี้เป็นเลขของอาจารย์ใต้เลขลับนะคะ อย่าลืมนะคะแคปเอาไว้เลยนะคะแคปไว้เลยนะคะท่านผู้ชมแคปไว้เลยค่ะแคปไว้เลยนะคะนี่เป็นเลขพ่อปู่สายเขมรนะคะ เลขพ่อปู่สายเสมีสายเขมร <laughs> ขายเป็นว่า เลขพ่อปู่สายเขมรนะคะ3ตัว2ตัวและ2ตัวบนล่างนี่คือเลขล็อกนะคะ เลขล็อกนะคะชอบก็จัดขัดก็ซื้อเลยนะคะ มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แคปเอาไว้เลยค่ะ อันนี้เป็นเลขของปู่ที่ท่านจะสร้างสวนธรรมอยู่ใกล้ๆกับบ้านของคุณยายนางนะคะ อันนี้เป็นเลขของปู่578นะคะ ปู่578ค่ะ ปู่578ให้มาแล้วนะคะแคปไว้เลยนะคะแคปไว้เลยแคปไว้แล้วก็ไป ดูนะคะว่าเราชอบตัวไหนนะคะ งวดนี้ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ให้รางวัลนะคะ มีปู่ย่าให้รางวัลนะคะ แล้วก็มีย่าไหนเนาะให้รางวัล มีอาม่านะคะอาม่าก็ให้รางวัลที่1นะคะวันนี้ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ก็เป็นรางวัลที่1นะคะดูว่าของ ปู่ไหนย่าไหนจะเข้านะคะ อันนี้เป็นเลขปู่วัดป่าอุดรจ้ะ ของปู่วัดป่าอุดรนะคะ งวดนี้จะดูมีหลายหางเพราะว่าเป็นเลขธูป แล้วก็เป็นเลขฝัน นะคะ ก็เลยดูเหมือนหลายหางแล้วก็109ก็ซ้ำกันนะคะ ขาวดำน่าจะเป็นเขียนผิดเองน่าจะ นั่นน่ะนะคะไปเขียนก็เลยดูเป็นเยอะนะคะ ท่านชื่นชอบท่านจัดเลยนะคะ ชื่นชอบจัดเลยค่ะ พ่อปู่388นะคะ นี่อาจารย์พลกทมนะคะ อาจารย์พลกทม มาแล้วนะคะ อาจารย์พลกทมแล้วก็อาจารย์สอนะคะ อาจารย์สอวันนี้ให้มาแล้วนะคะ นี่ปู่ชัยวานนะคะ ปู่ชัยวาน นะคะ3ตัวมี2หาง594 094นะคะ ของปู่ชัยวานค่ะ อันนี้ของพ่อปู่ศรีสุโธจ้ะ อันนี้เป็นของคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ของคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้นะคะ คุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ ตัดสินใจเองนะคะทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นของอาจารย์สอค่ะ นะคะ ก็ให้มา4หางนะคะ407 507 017 097 3ตัวบนมี4หางนะคะ2ตัวล่าง คงจะเป็นบนล่างนะคะ3507นะคะ นี่ ต่อไปก็เป็นเลขปู่นาโคค่ะ ปู่นาโคนะคะ แม่ย่าบางบทนะคะ แคปไปเลยจ้ะแคปไปเลยนะคะ แม่ย่าศรีดาจันทร์ค่ะ พิจารณาดูดีนะคะแม่ย่าศรีดาจันทร์มาแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ อาม่า วันนี้ให้รางวัลที่1นะคะ ดูเลขอาม่าสวยมากเลยค่ะ 097507 นะคะ เลขของอาม่าค่ะ ขอให้รวยๆถูกหวยงวดนี้ ว้าย ตาเกี้ยงนะคะ ดูเลยนะคะท่านผู้ชม หวยงวดนี้ เลขเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ เอ้า ยังมันก็ดังแห้งใจให้นะ นี่นะคะ ปู่องอาจย่าดอกไม้ ให้รางวัลที่1นะคะ สาธุขอให้มาที่เถอะพ่อปู่แม่ย่า รางวัลที่1นะคะ รางวัลที่หนึ่ง นะคะดูว่างวดนี้ ใครจะได้เนาะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมรางวัลที่หนึ่งนะคะ จะเป็นของใครนะคะ FC ดูนะคะว่ารางวัลที่หนึ่งจะเป็นของใคร ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยลอตเตอรี่ นะคะ ถูกลอตเตอรี่นี่สบายใจนะคะ ขอให้ รวยรวยถูกหวยงวดนี้ มันก็ดังแรงแท้ ไปไหน ก็เอาไปด้วย ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขในงวดนี้3ตัว ปังๆด้วยนะคะปู่ย่าช่วย FC ของลูกด้วยจ้า